สำนักง,งานอายการสูงสุดครับมีบริการที่จะคอยช่วยเหลือประชาชนในทางด้านกฎหมายครับประชาชนเนี่ยที่มีปัญหาทางด้านกฎหมายสามารถเดินเข้ามาพบพนักง,งานอายการได้ทุกจังหวัดได้ทุกที่นะครับโดยเฉพาะในส่วนงานที่เรียกว่าสำนักง,งานอายการคุ้มครองสิทธิ์และบังคับคดีครับหน่วยงานดังกล่าวเนี่ยของสำนักง,งานอายการสูงสุดซึ่งเรามีอยู่ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ หน่วยงานนี้จะมีภารกิจนะครับหรือมีหน้าที่ในการคุ้มครองสิทธิ์ให้กับประชาชนนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจหลักขององค์กรไอาการนะครับองค์กรไยการเราเนี่ยมีภารกิจหลักๆก็คือใน,นในเรื่องของการอำนวยความยิธรรมในทางอาญาสองอ,อ,องค์กรไยการจะมีหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของรัฐนะครับ 3. หน้าที่ของพนักงานไยการ ในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมาย 4. อันนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศในกรณีที่มีอาชกรรมข้ามชาติเราก็มีหน้าที่ในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนหน่วยงานที่วันนี้จะมาแนะนําก็คือสำนักงานการคุ้มครองสิทธิและบังคับคดีเนี่ยมีหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนมีหน้าที่ในการตอบป,ปัญหาให้กับชาวบ้านที่มีปัญหาทางด้านกฎหมายต่างๆสามารถเดินเข้ามาพบพนักง,งานเอกการเพื่อขอคําชี้แนะ คำแนะนําต่างๆนะครับออและอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถใช้สิทธิ์ทางศาลโดยผ่านพนักงานการไม่ว่าจะเป็น 1. ในเรื่องร้องขอจัดการมรดกก็ดี 2. ในเรื่องร้องขอให้บุคคลใดเป็นคนออไร้ความสามารถก็ดี 3. ร้องขอให้บุคคลใดเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถก็ดีหรือร้องขอต่างๆในกรณีที่กฎหมาย เปิดช่องให้ประชาชนจะใช้สิทธิ์ได้โดยผ่านทางพนักงานอายการนะครับนอกจากบริการประชาชนในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยประชาชนยังสามารถนะครับสมัครเข้ามาร่วมกับภาคราชการเป็นอาสาสมัครอัยการช่วยได้นะครับโดยประชาชนที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ยสามารถมาเป็นอาสาสมัครร่วมกับพนักงานอายการในการที่จะไปบริการชาวบ้านคุ้มครองสิทธิ์ชาวบ้านได้นะครับ ซึ่งสามารถไปสมัครได้ในทุกๆจังหวัดได้นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะร่วมกันนะครับให้บริการกับประชาชนในกรณีที่ประชาชนต้องพึ่งพานักกฎหมายนะครับเพื่อแก้ปัญหาครับก็หวังว่าท่านใดที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายอยากช่วยเหลืองานไอการก็สมัครเข้ามาได้ในทุกๆสำนักง,งานไอการจังหวัดพิมพ์ทองสิลป์ครับ